จัดไฟด้วยงบไม่ถึง 10,000 จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ไอเคยทำคลิปจัดแสงมาแล้ว 2 ครั้งเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะเป็นคลิปจัดแสง 40,000 กว่า เพื่อนๆบอกว่าแพงเกินไปไอก็เลยทำคลิปอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นจัดแสงไม่เกิน 20,000 แล้วก็เพื่อนๆอยากให้ไอจัดแสงโดยงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาทอีก วันนี้ไอก็เลยจัดให้ครับในฉากนี้นะครับจะประกอบไปด้วยไฟทั้งหมด 5 ตัว เป็นไฟที่ตั้งขาตั้งเนี่ย3ตัว แล้วก็ไฟ LED ขนาดเล็กอีก 2 ตัว ตัวแรกนะครับจะเป็น key light หรือแสงหลักตั้งไว้ด้านหน้าเฉียง 45 องศาเข้าหาตัวแบบวางสูงเหนือศีรษะนิดหน่อยก้มกดลงมานิดนึง ไฟที่ใช้เนี่ยเป็น AIL50 ให้เปิดความสว่าง 100% เลยนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแสงมาสีนวลๆนิดนึง ให้ผิวเนี่ยดูผ่องใสมากขึ้น ไฟตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 1,990 บาทครับ ตัวที่ 2 นะครับเป็น AIF50 RGB ไฟตัวนี้เนี่ยสามารถปรับแสง RGB ได้ 6 สี วางไว้ที่ด้านข้างตัวแบบนะครับส่องไปที่ฉากหลังเป็นไฟ background light นะครับเปิดเป็นสีฟ้าให้เป็นแสงที่สร้างสีสันให้กับบรรยากาศให้ในฉากของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นมาครับ จะเปิดเป็นสีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ไฟตัวนี้ราคาแค่ 2,990 บาทเท่านั้นครับถัดมาตัวที่ 3 ครับ เป็นไฟแสงแข็งรุ่น YM80 ครับ วางไว้ที่ด้านหลังตัวแบบส่องย้อนเข้ามาที่ตัวแบบเลย ในตำแหน่ง rim light เพื่อสร้างริ้วแสงให้กับตัวแบบทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวดูมี shape มากขึ้น และทำให้ตัวแบบเนี่ยดูโดดเด่นดูมีมิติมากขึ้นด้วย ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับความสว่างและปรับอุณหภูมิแสงได้ด้วย ให้เปิดประมาณ 5,500K เลย แล้วก็ที่ใช้อยู่นี้เปิดประมาณ 25% เท่านั้นครับ ไฟตัวนี้เนี่ยในชุดจะให้เจลสีให้เราปรับเล่น RGB ได้หลายสีด้วย หากจะจัดไฟเป็นสีสันอื่นเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,090 บาทครับ ไฟทั้ง 3 ตัวแรกเนี่ยเราสามารถควบคุมผ่านรีโมทที่แถมมาให้ในชุดได้ด้วยครับถัดมาครับในตะกร้าด้านหลังเนี่ยไอได้ใช้ไฟ LED ขนาดเล็กรุ่น VL49 Pro เป็นไฟ RGB ขนาดเล็กครับ แต่ที่ใช้เนี่ยก็ใช้ในโหมด CCT นะ เปิดเป็นแสงนวลๆ ตั้งวางไว้ด้านหลังฉากนะครับ เพื่อสร้างมิติความโดดเด่นและความน่าสนใจให้กับฉากหลังมากขึ้นครับ ไฟตัวเดียวกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ไอก็ได้วางไว้ที่ด้านหลังป้าย เพื่อให้แสงเนี่ยกระจายพุ่งออกมาด้านข้าง แล้วก็กระจายออกมาที่ด้านหน้าของป้ายด้วยครับ ถ้าเราซื้อป้ายไฟสำเร็จรูปเนี่ยก็สามารถมาวางแล้วก็เปิดได้ แต่ผลลัพธ์ของแสงเนี่ยก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยครับ VL49 Pro เนี่ยราคา 890 บาทเท่านั้นครับทั้งหมดทั้งมวลในฉากนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 8,850 บาทเท่านั้นเองครับ นอกนี้เนี่ยก็จะมีไฟที่มีอยู่แล้วในห้องครับ เช่นโคมไฟเห็ดตัวนี้นะที่ไอไม่ได้คิดราคาก็จะมีแค่ตัวเดียวที่ประกอบอยู่ในฉากครับ ถ้าอยากให้ไอจัดไฟในงบไม่เกิน 5,000 บาท ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ